สวัสดีค่ะ มาเจอกันคลิปนี้นะคะ คำที่10แล้วเหลืออีกเพียง4คำนะคะ ก็จะหมดคำศัพท์ชุดที่1นะคะ โอเค เรามาเขียนกันต่อคำว่าขอบคุณนะคะ ภาษาจีนก็คือชี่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 ตัวนี้นะคะจะไม่ใส่เสียงนะคะคำที่สอง ถ้าพินอินเราสังเกตว่าไม่มีเสียงใส่ข้างบนนะคะ ก็จะออกเสียงเบาเชี่ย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 ไม่ใช่ชอช้างนะคะออกประมาณซอโซ่นะคะเชี่ยเชี่ยขอบคุณตัวนี้จะยาวนิดหน่อยเริ่มจากอันแรกนะคะ ก็คือเตียนก็คือจุดนะคะ ขีดลงมา เตียน เชี่ยใส่เสียงสี่นะคะ ชี่อันนี้เขียนต่อกันนะ 2 1 2 ต่อไป ตัวไปทางซ้าย 3เตียน 1 2 ตัวไปทางซ้าย 3 ขีดลงมาตรงๆ 4 1 2 3 ลงมา 4 5 ชึบขีดต่อกันนะ เส้นนี้ ต่อมา 1 2 3 4 5 คราวนี้เติมขีดข้างใน1ขีดก่อน 1 2 3 4 5 6 7 เติมขีดข้างใน2ขีด 1 2 3 4 5 6 7 คราวนี้ปิดขีดยาวๆมาข้างหน้า ชึบ แล้วปิดข้างล่างไปเลย ต่อไป 1 2 3 4 5 6 7 8 ปิด ชึบ 9 ขีดลงมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ขีดลงมา ชึบ 11 ตัวสุดท้ายแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 เตียนจุด 12 โอเค คำว่าชี่สังเกตได้ว่าหนึ่งช่องนะคะ จะแบ่งเป็นสามส่วน เห็นไหมเราต้องจัดช่องไฟให้เขาดีๆนะคะ อย่าเบียดกันเกินไปหรือว่าห่างเกินไป เราต้องชิดกันพอดีพอดีนะคะ ก็จะเป็นคำว่าชี่ทีนี้ เรามาเริ่มเขียนกัน จุดก่อนเตียนหนึ่ง สอง สาม สี่ขีดลงมา ห้าชึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขีดข้างในหนึ่งขีด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเอาใหม่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ขีดมาจากข้างหน้าเลยออกมาเลยนะคะ ชึบปิดไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ขีดลงมาจากตรงมุมนี้ ชุบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ขีดตรงตรง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11สุดท้ายแล้วอ้าวไม่เป็นไร ดูวันนี้เราซื้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12เปลี่ยนจุดเสร็จแล้ว โอเคนะใครไม่ทันดูใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ตัวข้างหน้าระวังอย่าให้มันลอยมากนะ เราซื้อเขียนใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เอาใหม่นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอเค พอได้นะทุกคน ค่อยๆเขียน เดี๋ยวเราซื้อจะเขียน ต่อให้หมดนะคะ เขียนยากนิดนึง ค่อยๆเขียนไป เดี๋ยวก็จะชินนะคะ ก็จะพอกะ ได้ เราซื้อเขียนหมดแล้ว ทีนี้ ด้วยการที่คำว่าเชี่ยเชี่ยสองคำเนี่ย มันเป็นตัวเดียวกันนะคะ เวลาเขียนบรรทัดต่อมานะคะ คราวนี้เราซื้อจะให้เขียนต่อกันไปเลย ให้เขียนพินอิน ตัวนี้นะคะ ตัวเดียวให้ใส่เสียงสี่เชี่ย เชี่ย ให้หมด ให้หมดนะคะ ของอันนี้เราจะเขียนเสียงสี่ บรรทัดนี้นะคะ บรรทัดแรก เชี่ยก็จะเป็นเสียงสี่ แต่บรรทัดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนคำว่าเชี่ยเชี่ย อันนี้ตัวที่สองจะไม่มีเสียง โอเคไหม ตัวที่สองจะไม่มีเสียงเชี่ยเชี่ย เป็นคำว่าขอบคุณและเชี่ยเชี่ย เราก็ใส่คำเต็มๆไปเลยนะคะเชี่ย เชี่ย โอเคไหม เขียนไปเลยนะคะ ทั้งบรรทัดอันนี้ก็ มันก็จะเขียนเหมือนกัน แต่ว่า เวลาอ่านก็จะไม่เหมือนกันนะคะ พินอิน ชี่เฉีย อันนี้ข้างหน้าพยายามอย่า ให้มันลอยนะคะ ให้พยายาม ให้มัน balance กันหน่อย ถ้าตัวไหนไม่สวยเราก็ค่อยๆเขียนใหม่นะคะ เพราะว่า ชีทของเราเองเราเขียน อีกอย่างหนึ่งที่เราซื้อไม่อยากให้เขียนปากกานะคะ เนี่ยอย่างเราซื้อเป็นคนเขียนหวัดมากใช่ไหมบางที เส้นมันก็จะดูยาวกว่าปกติ ถ้ายิ่งเขียนปากกานะคะ มันก็จะยิ่งหวัดกว่านี้อีก นะ เพราะว่าน้ำหมึกมันจะเยิ้มนะคะ เสร็จแล้ว ชี่เฉีย ทีนี้เด็กๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเหลือช่องเยอะนิดนึง 1 2 3 4 5 เหลืออีก5แถว ให้ นักเรียนนะคะ เขียนเอง คำว่า ชี่เฉีย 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 เหมือนบรรทัดนี้เป๊ะเลยนะ เขียนทั้งหมดเลย อีก5แถวนะคะ โอเค คำที่10ผ่านไปนะคะ คำที่11คือคำว่า ปูเคอชี่ ปูเคอชี่ เรามาดูกันคำว่าปูเคอชี่เป็นยังไง คำว่าปูเคอชี่แปลว่าไม่ต้องเกรงใจ ถ้าบางโรงเรียนนะคะ ใส่เสียงให้แบบนี้ ก็ไม่ผิดนะ เพราะว่าคำนี้ออกเสียงสี่ หรือบางหนังสือ จะไม่มีเสียงอันนี้ก็ไม่ผิด นะ เอาตามที่เราซื้อ ของหนูที่โรงเรียนสอนนะ ปูเคอชี่ ปูเคอชี่ ไม่ต้องเกรงใจ มาอีกแล้ว ปู้ เราซื้อบอกว่าไง ปู้แปลว่าไม่ ปู้มีสี่คำนะคะ สี่ลำดับขีด 2 3 4 เราเขียนไปแล้ว ปู้ตัวเดียวแปลว่าไม่ เป็นปฏิเสธ แต่ถ้าอยู่กับคำว่าเคอชี่ เคอชี่ เคอเป็นเสียงสี่ ปู้เลยต้องอ่านจากสี่ เสียงสี่ ปู้เป็นปู ปูเคอชี่ โอเคนะ มาดูต่อ เคอ เคอเสียงสี่ ขีด1 2ขีดแนวนอน 3 ตัวไปทางซ้าย 4 ขีด ต่อกัน 5 ขีดลงมา 6 ขีดลงมา 7 เปลี่ยน ขีด ต่อกัน ขีดลงมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ช่อง ตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหม เส้นนี้ต้องขีดต่อกันนะคะ ชึบ แล้วค่อยขีดแนวนอนปิด เป็นสี่เหลี่ยม คือ ต่อไป ชี่ เขียนยังไง มาดูสิ ชี่ตัวเดียวเสียงสี่ เราซื้อเขียนเสียงสี่นะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้เขียนต่อกันนะคะ ชี่ ที่จริงชี่คำเดียวนี้แปลว่าอากาศ บรรยากาศ ชั้นบรรยากาศอะไรพวกนี้ เคอแปลว่าแขก แขกที่มาบ้านอะไรเงี้ย เคอชี่เกรงใจ ทีนี้มาดูคำว่าปู้นะคะ เหมือนเดิม แนวนอนหนึ่ง เอียงไปหน่อย สอง สาม สี่ เสร็จแล้ว ใส่พินอินนะคะ ปู้ ต่อไป เขียนถึงหมดบรรทัดนะคะ อันนี้คำที่11แล้วนะ เรามีทั้งหมด13คำ ใกล้แล้ว ใกล้เรียนจบแล้วนะคะ ง่ายมาก เรียนกับเราซื้อก็ค่อยๆเรียนนะคะ ต้องใช้เวลาหน่อย เพราะว่าเป็นการหัดเขียนนะคะ หัดเขียนต้องใจเย็นๆ เราได้แล้ว ปู้ ทีนี้มาเคอแล้วนะ ใส่และเคอ มาทางนี้ก่อนเขียนไม่ถนัด เริ่ม 1.1 2 1 2 3 1 2 3 แล้วก็อะไรต่อ 4 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 ขีดตรงลงมา 1 2 3 4 5 6 7 ขีดชึบ ต่อกันนะเส้นนี้ ต่อไป ตัวสุดท้าย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ปิดเลย สี่เหลี่ยม เก่งมากทุกคน เขียนต่อนะคะ คือ จะเสร็จแล้วนะ โอเค ทีนี้ชี่ ใส่เสียงสี่นะคะ ชี่ หนึ่ง สอง ขีดที่สองจะสั้นกว่านะคะ แล้วก็ลงมานี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ระวังขีดที่สองอย่าให้มันทะลุนะคะ เพื่อความสวยงาม เหลืออีกสี่ตัวนะ โอเค เสร็จแล้วคำว่า ปูเคอชี่ ทีนี้อีกบรรทัดหนึ่งเราเขียนต่อกันสามตัวนะคะ คราวนี้พินอินคำว่าปู้ต้องเป็นเสียงสอง ปูเคอชี่ ปูเคอชี่ แล้วก็เขียนไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เขียนปูเคอชี่ ปูเคอชี่ ปูเคอชี่ คอร์สนี้เล่มที่1นะคะ นักเรียนก็ แบ่งเรียน ตามที่สะดวกนะคะ หรือว่าเอาเท่าที่ไหวนะ อย่าเรียนทีเดียวรวดเดียวนะคะ มันจะเหนื่อยเกิน แล้วมันก็จะจำไม่ค่อยได้นะคะ ก็ค่อยๆจำทีละ1-2คำก็ได้ แล้วก็ มีเวลาก็หาสมุดเปล่าๆมาคัดเพิ่มนะคะ หลังจากที่คัดในชีทแล้วนะ ถ้ายังจำไม่ได้ก็ หันหลังก็ได้ หันหลังชีทเนี่ย มันจะมีกระดาษว่าง ก็เขียนข้างหลัง เขียนคัดไปเรื่อยๆ ไม่ต้อง อยู่ในช่องก็ได้ ไม่ต้องตีช่องก็ได้ ก็เขียน ต่อตรงไปเรื่อยๆ แนวนอน อันนี้เหลืออีก2ช่องนะคะ คือปูเคอร์ชี่ ก็เขียนปูเคอร์ไป ทีนี้เหลืออีก3บรรทัดนะคะ ก็เขียนเหมือนเดิม ปูเคอฉี ปูเคอฉี เขียนเหมือนเดิม โอเค ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนคำว่า ตุ้ยปู้ฉี ตุ้ยปู้ฉี แล้วมาเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ